นักลงทุนไทยทุกคนห้ามพลาด นั่นก็คือความน่าสนใจของตลาดหุ้นไทยในปี 2024 ครับ ไตรมาสที่1เนี่ยแหละครับ เป็นไตรมาสที่เราสามารถคาดหวังผลตอบแทนได้สูงที่สุดครับ
จะมีประเด็นอะไรบ้างที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยน่าสนใจ
และทริคในการเลือกซื้อประกันดีๆครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ
Sandwich Generation ครับคุณการครับ
Generation ของแซนด์วิชคุณบอสคิดเหมือนที่ผมคิดอยู่หรือเปล่าครับ
เป็นวัยที่อยู่ตรงกลางแน่ๆเลยใช่ไหมคุณการ
ใช่
ในช่วงมกราคมครับหรือว่าช่วงกลางฤดูหนาวมีเรื่องของฝุ่นหรือสารก่อภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะในอากาศนะครับพวกนี้มันมาเป็น season หรือว่ามาเป็นฤดูกาลโรคที่เราอาจจะเจอได้หลังจากคนไข้ที่ป่วยภูมิแพ้แล้วนะครับก็คือมักจะเจอการติดเชื้อซ้ำ
สวัสดีครับ วันนี้เราทั้งสองคนมีเรื่องที่น่าสนใจและคิดว่านักลงทุนไทยทุกคนห้ามพลาด นั่นก็คือความน่าสนใจของตลาดหุ้นไทยในปี 2024 ครับ
ใช่แล้วครับคุณการต้องบอกว่าในไตรมาสแรกหรือไตรมาสที่ 1 นี้เนี่ยตามสถิตินะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของตลาดหุ้นไทยครับเราก็ไปดูมาแล้วว่าในช่วง 12 ปีที่ผ่านมา 1 รอบปีนักกษัตริย์ปีนี้เพิ่งเริ่มปีมังกรด้วยนะครับไตรมาสที่1เนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 2.69% นะครับซึ่งมากกว่าไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 และไตรมาสที่4นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าลงทุนไตรมาส 1 มีโอกาสลุ้นได้มากกว่าไตรมาสอื่นๆนะครับผม
ถ้าถามว่าไตรมาสไหนเป็นพระเอกของปีนะครับ ต้องบอกว่าไตรมาสที่1เนี่ยแหละครับ เป็นไตรมาสที่เราสามารถคาดหวังผลตอบแทนได้สูงที่สุดครับ
แล้วในไตรมาสที่ 1 ปี 2024 นี้เนี่ยจะมีประเด็นอะไรบ้างที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยน่าสนใจเราไปดูกันเลยครับ
แต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เราเองคิดว่าหลายๆคนครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยคงอยากรู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วในมุมมองของเราเองเรามองหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างในปีนี้นะครับซึ่งเอาประเด็นหลักๆมา wrap up ให้ทุกท่านดูนะครับมันก็คงมี 3-4 ประเด็นแหละที่เราอยากจะพูดถึงหุ้นไทยในปีนี้นะครับประเด็นแรกนะครับก็คงเป็นเรื่องของ performance หรือว่า return ผลตอบแทนแหละว่าง่ายๆสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับถ้าเทียบเป็นไตรมาสอย่างปีหนึ่งมันมี4ไตรมาสนะครับผมว่าหลายคนก็อยากรู้ว่าเอ้ยแล้วไตรมาสไหนที่หุ้นไทยมักจะให้ผลตอบแทนดีที่สุด
ปีไหนเป็นพระเอกนั่นเองนะครับ
ใช่ครับแล้วก็รวมถึงอีเวนท์ที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้นะครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามองเศรษฐกิจไทยเราคาดหวังอะไรได้บ้าง รวมถึงปัจจัยที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของหุ้นไทย
อืม
นะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครับตลาดหุ้นไทยเองเป็นตลาดที่พึ่งพานักท่องเที่ยวเยอะ
อืม
นะครับซึ่ง GDP บ้านเรานะครับก็พึ่งพานักท่องเที่ยว 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงเศรษฐกิจบ้านเราเองก็เป็นเศรษฐกิจที่คาดหวังการส่งออกเพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆเราคงมา
อืม
wrap up ให้ฟังนะครับแล้วสุดท้ายครับก็คงมามองแล้วล่ะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้ความถูกแพงความน่าสนใจที่จะเข้าไปลงทุนตอนนี้มันมากน้อยขนาดไหนครับบอสครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าประเด็นต่างๆที่น่าสนใจอย่างที่คุณการได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงต้นปีเนี่ยปกติก็มักจะมีการขาย LTF นะครับก็ยังจำกันได้ไหมครับคุณนะเพราะว่า LTF เนี่ยหายไปนานแล้วนะครับแต่ว่า LTF ที่ขายได้ในปีนี้เนี่ยจะเป็นก้อนที่เราต้องถือ7ปีปฏิทินครับอย่างปกติเนี่ยผมเนี่ยขายออกผมขายออกเวลามันครบกำหนดแล้วเนี่ยแล้วก็เอาเงินอาจจะมาลงทุนพวก RMF ไปลงทุนพวก SSF หรือว่าตัวช่วยเพื่อลดหย่อนภาษีประเภทต่างๆนะครับแล้วคุณการนะครับปกติ LTF ครบกำหนดเนี่ยคุณขายไหม
ขายครับคือต้องบอกว่า LTF ก้อนสุดท้ายที่ผมซื้อไปอ่ะ
อืม
มันจะเป็นก้อนปี 2018
ครับผม
อย่างที่บอสบอกไปคือ 7 รอบปีปฏิทินถูกไหมครับถ้าเรานับเนี่ย
อืม
2018 2019 20 21 22 23 24 24 ปีนี้จะครบ
อืม
7 ปีพอดีเพราะฉะนั้นก้อนสุดท้ายที่ผมซื้อปี 2018 เนี่ยจะขายได้นะปีนี้
อืม
นะครับคราวนี้พอผมตั้งใจจะขาย LTF เนี่ยผมจะมีเงินก้อนหนึ่งที่ออกมา
อืม
ซึ่งเงินก้อนนี้แหละความตั้งใจของผมก็คือจะเอามาซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนเพิ่มเติมในปีนี้
อืม
มันอาจจะไม่ต้องกวน cash flow หรือว่าเงินสดที่ผมมีในปีนี้เพราะว่ามีเงินก้อนนี้แหละนะครับเอามาลดหย่อนต่อได้ครับบอสครับ
ครับผมเหลืออีกหนึ่งไอเดียก็คือว่าปกติเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซื้อพวกตัวช่วยในการลดหย่อนครบหรือว่าเต็มรูมอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาก้อนนี้มาซื้อเพิ่มได้นะครับก็เรียกว่าเป็นการเก็บเงินด้วยแล้วก็สามารถเพิ่มการลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับในแต่ละปี เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าประเด็นดีกว่าประเด็นแรกคือตัวของนโยบายกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศครับคุณการหรือว่าที่เรียกว่า
ครับ
Easy e-Receipt นั่นเองนะครับก็ต้องบอกช่วงนี้ยังเป็นช่วงต้นปีอย่าเพิ่งมาผ่านมาสัปดาห์เดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีเวลาที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกันนะครับคุณการงั้นคุณการช่วยอธิบายหน่อยครับว่าไอ้ตัว Easy e-Receipt เนี่ยมันคืออะไรครับ
ผมคิดว่าหลายๆคนน่ายังพอจำกันได้สำหรับนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจในปีที่แล้วอย่างตัวช็อปดีมีคืน
อืม อืม
อันนั้นน่ะก็เป็นนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการบริโภคเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับส่วนปีนี้เองครับไอ้ตัว Easy e-Receipt เนี่ยจริงๆมันคล้ายๆจะมาแทนซึ่งไอ้ Easy e-Receipt เนี่ยครับจริงๆคอนเซ็ปต์มันคล้ายๆช็อปดีมีคืนนั่นแหละมันจะต่างกันเรื่องของวงเงินที่ใช้ได้และระยะเวลาที่เราสามารถจะช็อปได้
อืม ครับผม
นะครับซึ่งคราวนี้ไอ้ตัวที่เราซื้อผ่านไอ้โปรแกรม Easy e-Receipt เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือสินค้าอะไรก็ตามซึ่งเข้า VAT
อืม
ไว้ง่ายคือถ้าเราเสียภาษีมูลค่าเพิ่มในการซื้อสินค้าและบริการส่วนใหญ่จะได้มันอาจจะมีข้อยกเว้นนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะตอนท้ายซึ่งวงเงินสูงสุดในการซื้อผ่านในตัว
อืม
Easy e-Receipt หรือ e-Tax เนี่ยคือ 50,000 นะครับเพราะฉะนั้นสูงสุดที่ลดหย่อนภาษีได้อะอย่างสมมุติว่าเราเป็นคนที่เสียภาษีขั้นสูงสุดคือ
ครับ
35%
อืม
นะครับถ้าเราเอา 50,000 ไปลดหย่อนเนี่ยนะครับมันสามารถลดได้ประมาณถ้า35ของ 50,000 นะคือประมาณ 17,500 นะครับ
อืมครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่านโยบายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้ประโยชน์กับคนที่อยากจะลดหย่อนภาษีโดยที่ตัวเองมีฐานสูงๆมาเยอะหน่อยโดยการช็อป
ก็เรียกว่าเหมือนเราได้ส่วนลดใช่ไหมครับเหมือนว่าเราจ่ายไป50,000แต่จริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเราเสียแค่40,000หรือว่าอาจจะแค่30,000กว่าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนว่าส่วนที่เราประหยัดภาษีได้เนี่ยเป็นส่วนลดค่าซื้อสินค้าและบริการที่เราได้นั่นเอง
ครับซึ่งช่วงเวลาที่เราจะซื้อสินค้าและบริการเหล่านี้ครับมันจะเป็นตั้งแต่ต้นปีคือ1มกราเป้งนะครับจนถึงแค่วันที่15กุมภาพันธ์2567เท่านั้น
อืม ก็ผ่านมาแล้วประมาณสัก8-9 วันนะคุณการนะ
ใช่แล้วครับซึ่งไอ้ตัวที่เราซื้อไม่ได้ดีกว่าไอ้ตัวที่เราซื้อได้อะมันจะต้องเป็นสินค้าที่มีแวตถูกไหมและไอ้ตัวสถานประกอบการหรือว่าร้านค้าเนี่ยมันต้องเข้าร่วม
อืม
Easy e-Receipt ด้วย
อืม
นะครับซึ่งถ้าอย่างกรุงเทพอะผมคิดว่าไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกเพราะว่าห้างเฮิ่งส่วนใหญ่อย่างเงี้ยเข้าร่วมแทบจะทั้งหมดหมดแล้วนะครับร้านอาหารอะไรก็มักจะเข้าร่วมอยู่แล้วนะครับซึ่งเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยเวลาเราอยากจะใช้บริการเขาอยากจะซื้อสินค้าเขาถามเขาก่อนนิดนึงว่า Easy e-Receipt คุณเข้าร่วมไหม
อืมครับ
เวลาที่เราซื้อสินค้าและบริการเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เขาจะให้กลับมาคือใบกำกับภาษีในรูปแบบ
ครับ
e-receipt เข้าอีเมลนะคือถ้าเราได้มาเป็นใบเป็นกระดาษอย่างเงี้ยแล้วเราเอาไปสแกนเป็น PDF แล้วส่งเข้าเมลเพื่อเอาไปยื่นกับกรมสรรพากรอันนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะ
ทุกอย่างจะทำผ่านระบบ paperless คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถามเขาดีๆสำหรับสถานประกอบการที่ทุกคนเข้าไปร่วม
อืม
นะฮะส่วนที่ ซื้อไม่ได้ ส่วนที่ซื้อไม่ได้แน่นอนครับสายควันครับซื้อไม่ได้ก็คือบุหรี่
ซื้อไม่ได้ สายควัน ครับผม
บุหรี่ยาสูบซื้อไม่ได้นะครับสองคือสายเมา
อืม อืม
ซื้อไม่ได้สุรานะครับเหล้าเบียร์ซื้อไม่ได้นะครับรวมถึง
อืม
ค่าเติมน้ำมันนะครับค่าแก๊สอย่างเงี้ยไม่ได้
ซื้อรถก็ไม่ได้อืม
ถูกต้องครับซื้อรถก็ไม่ได้แล้วก็สาธารณูปโภค
อืม
นะครับไฟฟ้าประปาอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มี remark อีกนิดนึงครับสำหรับไอ้บริการที่เราซื้อเนี่ยซึ่งเวลาเขาให้บริการเราอะช่วงเวลาที่เราได้รับบริการอย่างเงี้ยครับต้องอยู่ใน1มกราถึง15กุมภาเท่านั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเราซื้อในช่วง1มกราถึง15กุมภาแต่ว่าไอ้บริการที่เขาให้เราอะมันต่อเนื่องไปถึงมีนาเมษาอันนี้ไม่ได้นะ
อืม
การให้บริการต้องอยู่ในช่วงนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับซึ่งก็ดูวงเงินดีๆนะครับ 50,000 บาทที่ใช้กระตุ้นผมคิดว่าคนที่เสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเนี่ยทุกคนน่าจะมีกำลังใจในการไปช้อปปิ้งเพื่อเอามาลดหย่อนภาษีตัวนี้แหละครับ
อืม ใช่ครับแต่ก็ต้องย้ำไว้นิดนึงครับว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกับตัวของช็อปดีมีคืนซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าเงื่อนไขของกรมสรรพากรนะต้องมีการลงทะเบียนต้องมีการวางระบบอะไรต่างๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวของ Easy e-Receipt เนี่ยยังครอบคลุมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าก็จะแตกต่างจากปีที่แล้วเนาะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาจะมีเราเที่ยวด้วยกันปีนี้ไม่มีแต่ว่ามารวมอยู่ในวงเงินตัวนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆดูเงื่อนไขแล้วก็สอบถามทางร้านค้าด้วยว่าเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ
ใช่เพราะว่าค่าอาหารในโรงแรมค่าที่พักอะไรมันได้หมด
ใช่ครับ
สำหรับ Easy e-Receipt โดยสรุปภาพรวมครับไอ้ตัวนโยบายเนี่ยในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการบริโภคมันจะทำให้ ภาพรวมของไตรมาสที่1นะครับการบริโภคในประเทศเนี่ยมันจะดูคึกคักมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ นอกจากนั้นครับ นอกจากเรื่องของ Easy e-Receipt แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในไตรมาสที่ 1 ก็เป็นไตรมาสหนึ่งที่เป็น High Season ของการท่องเที่ยวบ้านเราด้วยใช่ไหมครับคุณการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปดูมาว่าปีที่แล้วการท่องเที่ยวไทยเป็นยังไง แล้วปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ เราจะได้ยินข่าวกันแล้วว่าเดี๋ยว 1 มีนานะครับ ไทยจีนจะฟรีวีซ่ากันแล้วครับคุณการก็ต้องเรียกว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยปีที่แล้วเข้ามาเป็นอันดับ 2 ของบ้านเราเลยนะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้าไทยในปี 2023 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงมกราจนถึงสิ้นสุดพฤศจิกานะครับต้องบอกมีตัวเลขประมาณสัก
ครับ
25 ล้านคนที่เข้ามาในประเทศไทย คนจีนเนี่ยประมาณสัก 3 ล้านกว่าคน อันดับ1เนี่ยเป็นมาเลเซีย
ครับ
แต่ว่าพอปีนี้มีเรื่องฟรีวีซ่าไทยจีนเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยจาก 3-4 ล้านคนจะกลายเป็นประมาณสัก 7-8 ล้านคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันว่าปีนี้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในไทยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณสัก 32-34 ล้านคน ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ไปดูว่าแล้วผลประกอบการบ้างล่ะผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในกลุ่มที่เป็น service ในกลุ่มที่เป็นท่องเที่ยวหรือว่าโรงแรมเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าบลูมเบิร์กเนาะเขาคาดการณ์กันว่า ปีนี้กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยผลประกอบการจะเติบโตประมาณ 30% เลยครับคุณการ
ซึ่งพอไปดูจริงๆแล้วอ่ะการท่องเที่ยวมันก็น่าจะคึกคักขึ้นจริงๆนะครับอย่างโหถ้าปีเท่าไหร่นะ 2022 นะครับเราได้นักท่องเที่ยวมา 11 ล้านคนเองนะครับ 2023 เนี่ยถึงแค่เดือนพฤศจิกนะยังไม่เอาเดือนธันวาที่แบบพีคสุด
ใช่แล้ว ที่บูมบูมนะ
นะครับเราได้นักท่องเที่ยวมาแล้วเกือบ 25 ล้านคน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเทียบแค่ปี 2022 กับปี 2023 เราได้นักท่องเที่ยวโตขึ้นเท่าตัว นะเกินเท่าตัวนะครับซึ่งคิดว่าปีนี้น่าจะคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอสบอกไปก็คืออีเวนต์หลักที่เราคาดหวังกันคือการฟรีวีซ่าไทยจีนนั่นแหละซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วนอกจากกลุ่มของการท่องเที่ยวนะคุณการผมก็ลองดูว่าแล้วถ้าเป็นดัชนีไทยแบบตัวใหญ่ล่ะเป็น SET Index ล่ะผลประกอบการปีนี้เนี่ยเขาคาดกันไว้ว่ายังไงบ้างนะครับก็สำหรับผลประกอบการปีนี้เขาก็คาดกันว่าน่าจะเติบโตประมาณสัก
ครับ
12% นะครับอาจจะไม่ได้มากเท่ากลุ่มท่องเที่ยวแต่ว่าก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกัน แล้วถัดไปล่ะถัดไปหลังจากที่เรารู้แล้วว่าผลประกอบการเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นนะแล้วราคาหุ้นล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็เทียบมาดูแล้วว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย forward PE บ้านเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 14 เท่ากว่าๆนะครับในขณะที่ค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีเนี่ยอยู่ที่ 15 เท่ากว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าถูกกว่าค่าเฉลี่ย แล้วพอเราไปดูว่าความถูกแพงของหุ้นไทยเนี่ยเทียบกับของประเทศอื่นบ้างเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราบอกในฝั่งเอเชียเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนถูกหน่อย
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นโซนแบบหุ้นทั่วโลกหรือหุ้นสหรัฐเนี่ยก็อยู่ในโซนที่ค่อนไปทางแพงกว่าค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความถูกแพงเนี่ยก็มีโอกาสที่นักลงทุนไทยหรือนักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะเพิ่มการลงทุนในหุ้นไทยในปีนี้รวมถึงตลาดเอเชียประเทศอื่นๆด้วยครับคุณการ
ครับชวนทุกท่านคุยต่อในรายละเอียดของความถูกแพงของตลาดหุ้นไทยนะครับอย่างที่บอสบอกไปคือจริงๆแล้วหุ้นไทยตอนนี้
อืม
forward PE นะครับก็คือราคาตอนนี้เมื่อเทียบกับ earning ที่เขาคาดการณ์ใน 1 ปีข้างหน้าเนาะ
ครับผม
มันเทรดอยู่ที่ 14.55 เท่า
อืม
ซึ่งถ้าเราไปมองย้อนหลัง 10 ปีเองจริงๆอะครับช่วงเวลาที่เราเห็น PE ต่ำๆเลยนะในช่วง
อืม
10 ปีที่ผ่านมาผมเห็นอยู่ในช่วง 2 ครั้ง 1 ก็คือปี 2015 ที่หุ้นทั่วโลกมันลงเยอะๆนะครับ2ก็คือตอนโควิดที่มันลงไปโลสุด
อืม 900กว่าจุด
ใช่ตอนนั้นนะ PE บ้านเรา forward trade อยู่ที่ 13 เท่า
ครับ
การที่ปัจจุบันเทรดอยู่ที่ 14 เท่ากลางๆเนี่ยก็ถือว่าถูกนะครับส่วนพีคสุดเนี่ยผมไปเห็นในช่วงของปีสัก
อืม
2020 2021 ที่หุ้นไทยขึ้นไปพีคก่อนที่จะ correction หรือว่าปรับฐานลงมานะครับ PE มันขึ้นไปพีคแถวๆ20 เท่า
อืมตอนนั้นน่าจะดัชนีประมาณสัก1,800ได้ไหม
เกือบๆครับเกือบๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือถ้าดูกรอบการเทรดของ PE นะครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า High มันอยู่แถวๆ 20 เท่า และ Low มันอยู่แถวๆ 13 เท่าการที่
อืม
14.55 เท่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้าไปลงทุน
อืม
นะครับและ global investor หรือนักลงทุนที่เป็นแบบนักลงทุนทั่วโลกอย่างเงี้ยเวลาเขาประเมินเปรียบเทียบกันไงถูกไหมครับว่าประเทศต่างๆอ่ะ
อืม
PE มันเทรดถูกแพงแค่ไหนนะครับก่อนที่จะดู growth story เนี่ยถ้าเราเอาประเด็นเนี้ยมานั่งคุยกันเราจะเห็นว่าจริงๆหุ้นไทยเทรดไม่ค่อยได้แพงเท่าไหร่
อืม
นะครับก็คือเทรดในค่าเฉลี่ยที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 10 ปีของตัวมันเอง
ครับผม
ในขณะที่หลายๆประเทศเนี่ยเทรดกว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตัวมันเอง
อืม
นะครับคราวนี้เราก็คงต้องมาคุยกันถึงเรื่อง growth story หรือว่าปัจจัยในการเติบโตแล้วล่ะอย่างที่บอสเล่าไปและผมเล่าไปในเบื้องต้นครับคือเราเห็นปัจจัยที่ค่อนข้างชัดในไตรมาสที่1 นะครับการท่องเที่ยวนะครับน่าจะดีขึ้นตลอดทั้งปี
อืม
2024 รวมถึงไตรมาสที่1ครับก็น่าจะเห็นการบริโภคที่คึกคักขึ้นในเศรษฐกิจบ้านเรา
อืม
นะครับสองปัจจัยเนี่ยรวมถึงไตรมาสที่ 1 มักจะให้ผลตอบแทนดีที่สุด
อืม
เทียบกับไตรมาสอื่นๆอีกนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าจังหวะเวลาตอนนี้มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นไทยบนเลเวล SET Index ประมาณ 1,430 1,400 1,400 นิดๆว่าง่ายๆครับ
อืม ครับผม
และปัจจัยต่างๆเหล่านี้ครับมันเลยทำให้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างมีความน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนโดยเฉพาะในไตรมาสที่ 1 ของปี 2024 ครับ
นะครับเราก็หยิบ2กองทุนนะครับจาก14เจ้าดังเนี่ยมาให้คุณผู้ดูทุกท่านเนี่ยด้วยนะครับจากกองแรกเนี่ยมาจากฝั่งของ Tisco Asset ก็คือกองทุน Tisco HD -A นะครับหรือว่ากองทุนเปิด Tisco High Dividend หุ้นทุนนั่นเองนะครับ อีกกองหนึ่งนะครับมาจากฝั่งของ Asset Plus บ้างนะครับก็จะเป็นกองทุนเปิด Asset Plus Small and Medium Cap Equity Fund นั่นเองนะครับคุณการ
ครับต้องบอกว่าทั้ง2กองทุนนี้ครับผลตอบแทนเป็นอันดับต้นๆของตลาดทั้งคู่
อืม
นะครับแต่ว่าทั้ง2กองนี้มี character ที่แตกต่างกันนะครับอย่างของ Asset Plus เนี่ย ASP SME เนี่ยจะเป็นกองที่เน้นหุ้นเล็กและกลางนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
growth story เขาเนี่ยจะมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่า
อื
ส่วนถ้าเป็น Tisco HD ครับหรือว่า Tisco High Dividend Equity Fund เนี่ยกองเนี้ยมันจะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นที่ให้ปันผลสูงอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่บริษัทที่เขาคัดเลือกมาลงทุนก็จะเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับที่มีผลประกอบการค่อนข้างดีและนิ่งทำให้สามารถจ่ายปันผลสูงได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับในช่วงสัก 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยยังเป็นช่วง Dividend Season ด้วยครับคุณการ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง growth story ให้กับตัวของ Tisco High Dividend ด้วยครับผม
และนี่ก็คือ 2 กองทุนที่มี performance ดีที่สุดที่ธนาคาร Tisco หยิบมาให้ทุกท่านในวันนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยครับ และเช่นเคยครับ อย่ากด report สำหรับช่วงหน้าครับเรายังมีคำแนะนำในการเลือกซื้อประกันดีๆมาฝากทุกท่านด้วย ยังไงอย่าลืมติดตามครับ
ไปกันเลยครับ
สำหรับทิปและทริคในการเลือกซื้อประกันดีๆครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ
Sandwich Generation ครับคุณการครับ
Generation ของแซนด์วิชคุณบอสคิดเหมือนที่ผมคิดอยู่หรือเปล่าครับ
เอาผมพูดได้เหรอครับคุณการ
คุณบอสคิดอะไรอยู่ในหัวครับตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าเป็นวัยที่อยู่ตรงกลางแน่ๆเลยใช่ไหมคุณการ
ใช่แล้วครับ ลักษณะที่เราพยายามจะเปรียบเปรยมันว่าเป็นแซนด์วิชเนี่ยคือเราเป็นคนที่เพิ่งเริ่มโตมากำลังจะมีครอบครัวใช่ไหมกำลังจะมีลูก แต่พ่อแม่เราอะแก่แล้ว
อาจจะเกษียณแล้ว
ซึ่งเราจะเห็นภาพแหละอย่างเราสองคนอย่างเงี้ยช่วงนี้จะไปงานแต่งเพื่อนบ่อยมากขึ้น
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็ต้องไปงานแต่งเพื่อนสนิทเราทั้งคู่เลยครับคุณการ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าวัยเราอะเป็นวัยที่กำลังเริ่มสร้างครอบครัว วางแผนครอบครัวกำลังจะมีลูกค่าใช้จ่ายกำลังจะมาว่าง่ายๆนะครับขณะเดียวกันพ่อแม่เราก็เริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับก็เริ่มที่จะต้องแบบเหมือนกับดูแลเขาเยอะขึ้น
ใช่ ครับ
ใส่ใจเขาเยอะขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับพอเขาแก่ตัวขึ้นสุขภาพมันก็ลดเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้แหละมา ซึ่งวัยเราอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นวัยที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ
เพราะนอกจากค่าใช้จ่ายของตัวเองแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องช่วยแบกรับค่าใช้จ่ายของพ่อแม่เราแล้วก็ลูกของเราด้วยครับผมคุณการ
เพราะฉะนั้นครับวัยนี้ไอ้ส่วนที่เหลือ cash flow ส่วนที่เหลืออาจจะไม่มากนัก เพราะฉะนั้นคือเราอาจจะต้องป้องกันความเสี่ยงเยอะหน่อย หากมีเหตุอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งรายได้เราลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ตอบโจทย์จริงๆของเรื่องนี้ก็คงเป็นประกันแหละ แล้วประกันแบบไหนครับบอสที่เราควรจะให้ความสำคัญในการเลือกซื้อเป็นอันดับแรกครับ
ธนาคารทิสโก้ครับก็เพิ่งปล่อยบทความตัวหนึ่งไปนะครับที่เรียกว่าการวางแผนประกันสำหรับ Sandwich Generation นี่เองนะครับคุณการซึ่ง Sandwich Generation เนี่ยหรือคนที่อยู่เป็นไส้ตรงกลางเนี่ยก็มักจะมีอายุมาสัก 35 ถึง 45 ปีในวัยนี้เนาะก็อย่างที่เราได้เล่าไปว่าก็อาจจะต้องแบกรับหรือช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกของตัวเองเนาะนะครับประกันที่เหมาะกับคนที่อยู่ในวัยนี้เนี่ยเราก็ list ออกมาประมาณสัก 2-3 ตัวด้วยกันนะครับก็อันแรกเลยคือเป็นประกันชีวิตนั่นเองนะครับในวัย 35-45 เนี่ยเบี้ยประกันชีวิตยังไม่แพงมาก
ครับ
ยังสามารถทำได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย35-45 เนี่ยเบี้ยประกันยังไม่แพงมากเราก็ลองไปดูมาว่าจริงเนี่ยถ้ามีทุนประกันหรือว่าวงเงินความคุ้มครองเนี่ยสัก10ล้านบาทเนี่ยจริงค่าเบี้ยต่อเดือนนะต่อเดือนนะครับก็อยู่แค่ประมาณสัก 7,500 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรไปเนี่ย
ครับ
คนข้างหลังไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราหรือว่าคนที่เราต้องให้การเลี้ยงดูเนี่ยก็จะได้เงินไปเลย10ล้านบาทครับคุณการ
ซึ่งก้อนนี้เนี่ยมันจะเป็นเงินที่เขาสามารถเอาไปใช้ในการปรับตัวนะครับใช้ชีวิตได้คือประเด็นที่สำคัญอ่ะมันคือถ้าคนวัยเนี่ย
อืม
Sandwich Generation ที่เราพูดถึงเนี่ย
ครับ
ดันเป็นเสาหลักของครอบครัวในการหารายได้แต่ถ้าเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครอบครัวเองเขาจะเสียรายได้หลักของครอบครัวไปเลยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเราก็เลยพยายามจะบอกว่าเอ้ยถ้าอยากจะเลือกซื้อประกันตัวหนึ่งตัวที่น่าจะให้ความสำคัญมากที่สุดในช่วงแรกนะครับคือประกันชีวิต
อืม อืม
นะครับ
และนอกจากนั้นครับประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรงเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นข่าวกันเนาะในยุคนี้เนี่ยโรคร้ายแรงเนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆครับคุณการเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีประกันที่ช่วยเหลือเวลาเราเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาซึ่งปกติเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะในการดูแลรักษาตัวเองไม่ว่าจะค่ารักษาพยาบาลหรือว่าการดูแลตัวเองหลังจากที่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องมีประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรงเนี่ยช่วยด้วยนะครับนอกจากประกันชีวิตครับผมคุณการ
ซึ่งวิธีคิดของเราก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามองว่าวัยเนี้ย Sandwich Generation เนี่ยจริงๆแล้ว cash flow มันเหลือไม่ได้เยอะ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาแบบเซอร์ไพรส์ซึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนั้นน่ะสิ่งที่เราคุ้นกันมากที่สุดอ่ะมันคือค่าใช้จ่ายด้านการรักษาสุขภาพถ้าป่วยขึ้นมา
อืม ใช่ อืม
ประกันสุขภาพมันถึงสำคัญครับเพราะว่าถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วมีค่าใช้จ่ายที่เซอร์ไพรส์เนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราผิดแผนที่วางไว้เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะรู้ก่อนครับว่าเอ้ยไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี้ยมันควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่วางแผนได้ก่อนเลยซึ่งถ้ามันเป็นเซอร์ไพรส์เราจะไม่รู้ถูกไหม
อืม อืมใช่แล้ว
มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพไปเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ค่าใช้จ่ายด้านการดูแลรักษาสุขภาพเราเป็นประมาณเท่าไหร่
อืม
มันก็เลยจะทำให้ภาพรวมเนี่ยเราสามารถวางแผนได้มากขึ้นครับบอสครับ
อืมครับผมก็ต้องบอกว่าในตัวของประกันเนี่ยก็คือเราเนี่ยใช้เงินน้อยในการดูแลเงินทั้งหมดของเรานั่นเองนะครับคุณการแล้วก็เป็นตัวช่วยถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเนี่ยเราก็มีเงินที่พร้อมจะรักษาตัวแล้วก็สามารถดูแลคนที่อยู่ข้างหลังของเราได้ด้วยครับผม
ครับซึ่งเราแนะนำให้ซื้อประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะครับมันจะได้แบบครอบคลุมหลายๆโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคธรรมดาเจ็บป่วยแอดธรรมดาโรคร้ายแรงอะไรก็ตาม
อืม
cover ให้หมดเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ Sandwich Generation อย่างเราเนี่ยอาจจะเริ่มสนใจแล้วว่าเอ๊ะฉันกำลังอยู่ในวัยนี้พอดีแต่ว่าฉันจะต้องซื้อประกันหรือว่าจะดูแลตัวเองยังไงบ้างเนี่ยอย่าลืมนะครับสามารถอ่านบทความเต็มเนี่ยได้ที่ลิงก์ด้านล่างในคอมเมนต์ได้เลยครับหรือติดต่อธนาคารทิสโก้ได้ทุกสาขาเลยครับผม
และนี่ก็คือทิปและ trick ดีๆในการเลือกซื้อประกันสำหรับ Sandwich Generation ครับสำหรับในช่วงถัดไปครับห้ามพลาดครับเรายังมีคำแนะนำดีๆในการดูแลรักษาสุขภาพจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไปติดตามกันเลยครับ
ครับก็ในช่วงมกราคมครับหรือว่าช่วงกลางฤดูหนาวแล้วนะครับต้องบอกว่าอากาศค่อนข้างแห้งแล้วบางครั้งมันจะมีเรื่องของฝุ่นหรือสารก่อภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะในอากาศนะครับซึ่งบางครั้งใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่เดิมเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกเอ๊ะจมูกฟุดฟัดมีน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจริงต้องบอกว่าพวกนี้มันมาเป็น season หรือว่ามาเป็นฤดูกาลนะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งในวิธีการที่เราจะช่วยดูแลตัวเองได้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่เดิมครับผมแนะนำการล้างจมูกช่วยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนื่องจากว่ามันจะช่วย ชาพวกสารก่อภูมิแพ้ที่ค้างอยู่ในโพรงจมูกเราออกไปแล้วก็อาการเราจะดีขึ้นได้นะครับสองคือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะต้องมียารับประทานหรือยากินจริงๆพวกนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าเรา พวกนี้มันช่วย ป้องกันไม่ให้เกิดการที่มันหลั่งสารที่มันเกิดการระคายเคืองขึ้นมาเยอะเกินผิดปกตินะครับแล้วก็ลดโอกาสการติดเชื้อซ้ำเข้าไปพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนถ้าใครเป็นเยอะมากจริงๆนะครับพวกนี้จริงๆภูมิแพ้บางท่านอาจจะต้องไปเจอคุณหมอเฉพาะทางโรคภูมิแพ้ก็ให้คุณหมอช่วยดูได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีการแพ้บางอย่างที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับอาจจะต้องได้รับการรักษาเป็นเฉพาะทางของแต่ละท่านไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับโรคที่เราอาจจะเจอได้หลังจากคนไข้ที่ป่วยภูมิแพ้แล้วนะครับก็คือมักจะเจอการติดเชื้อซ้ำนะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะมีเรื่องของการคออักเสบเป็นหวัดหรือบางคนก็มีลักษณะของการหลอดลมอักเสบซ้ำขึ้นมาได้นะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราเป็นภูมิแพ้แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเกิดการติดเชื้ออื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าในกรณีที่บางคนเป็นหอบหืดอยู่เดิมนะครับการที่มีภูมิแพ้เข้ามาก่อนแล้วมันมีการกระตุ้นบางคนก็ทำให้หอบหืดมีการรุนแรงขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ เหมือนมันจะคนที่เป็นภูมิแพ้ครับมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคทางเดินหายใจได้ง่ายขึ้นกว่าคนปกตินะครับ ต้องบอกว่าจริงๆปัจจุบันนะครับภูมิแพ้กับการรักษาโรคภูมิแพ้ให้หายขาดนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ยังค่อนข้างท้าทายอยู่นะครับเนื่องจากว่าหลักๆนะครับภูมิแพ้ปัจจุบันจะเป็นการเน้นการควบคุมให้ เรื่องอาการภูมิแพ้อยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้มากกว่านะครับแต่ถามว่าถึงขนาดหายขาดไหมอาจจะต้องรอดูงานวิจัยใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับถามว่ามีอยู่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แพร่หลายนักนะครับ ครับจริงๆอาหารการกินสำหรับโรคภูมิแพ้ครับหนึ่งคือต้องดูก่อนว่าเราแพ้อะไรนะครับถ้าเกิดว่าเอ้ยเรามีแพ้อาหารอันนี้หนึ่งคือหลีกเลี่ยงอาหารที่แพ้อยู่แล้วล่ะนะครับแต่เอ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีประเด็นเรื่องอาหารนะครับการรับประทานอาหารที่หลากหลายอันนี้ผมค่อนข้างสนับสนุนนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องกินวิตามินซีอย่างเดียวแต่ว่าการกินอาหารหลากหลายครบ5หมู่ผักผลไม้ต่างๆพวกนี้มันช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานดีขึ้นนะครับสำหรับการกินวิตามินซีจริงๆก็อาจจะต้องดูปริมาณที่เหมาะสมนะครับอาจจะไม่ได้บางคนอาจจะกินปริมาณที่เยอะเกินไปอันนี้ก็มีโทษได้เหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิตามินซีบางคนนะครับถ้าเกิดกินเยอะหนึ่งคือด้วยตัววิตามินซีเองมันเป็นกรดมันอาจจะมีการระคายเคืองช่องปากได้นะครับสองคือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของนิ่วบางชนิดได้เหมือนกันถ้าเกิดกินเยอะมากจริงๆนะครับอันนี้ก็อาจจะระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ The Advisor ใน EP นี้ครับ หากท่านใดชอบอย่าลืมเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เราได้ครับ และท่านใดที่อยากจะซื้อกองทุนหรือประกันอย่างที่เราแนะนำครับ สามารถติดต่อธนาคารทิสโก้ได้ทุกสาขา หรือสามารถเข้าไปเลือกซื้อกองทุนผ่านช่องทางออนไลน์ บน mobile application ได้ที่ Tisco My Wealth ครับสำหรับใน EP หน้าครับ จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาแชร์ทุกท่านอีก อย่าลืมติดตาม แล้วพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ